สวัสดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆ แดดแก่ๆ ครับ มื้อนี้ครับ แดดแจ่มๆ เลย มาเบิ่งงัวงามสองโตครับ แดงเป็นแดงครับ งัวท้องตัวหนึ่ง สาวท้องแรก แล้วก็ลูก KF31 อีกหนึ่งโต เอาเบิ่งงัวท้องกันก่อนครับพี่น้องครับ งัวท้องโตแรกครับ สูง 135 ครับ ตัวนี้เป็นงัวสาวท้องแรกเด้อ สมกับพ่อจงอางไฟครับ วันที่ 17 ตุลาครบ 8 เดือนเต็มครับ ตัวนี้ครับ ประกันท้องเด้อพี่น้องเด้อ ตรวจท้องให้เรียบร้อยครับ นี่ งัวท้องตัวแรก ท้องสิเข้า 8 เดือนแล้ว เปิดไว้ครับ สาวท้องแรกครับ 28,000 ครับ ตัวนี้ครับ 28,000 ได้งัวสด เทิงสดเทิงท้องครับพี่น้องครับ เทิงสดเทิงท้อง โอ้ย อ้วนดีครับ อ้วนๆ ท้องใหญ่ๆ งัวพุ่มๆ ดีครับ งัวตัวนี้หนังหนาเด้อ นี่เสื้อสายบอยมาเต็มเลย เต็มหน้าเต็มคอเลย เสื้อสายบอยครับ โอ้ย อย่าฟ้าวนอนแม่อีหล่า ลุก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  ทำงานก่อน ทำงานก่อน โอ้ นี่แหละ ยืนซะก่อน 28,000 ครับ งัวท้องตัวแรก สาวท้องแรก หู้ นมกำลังลงเด้อพี่น้องเด้อ สมกับพ่อจงอางไฟครับ ใบหลอดของแท้ครับ ตัวนี้ครับ ใบหลอดของแท้ นี่แข้งขาดีเบิด โอ้ย หนาดีแดงดีขนาด สาวท้องแรกครับ 28,000 สะโพกใหญ่ๆ ครับ สะโพกใหญ่ๆ เพศดำๆ เลย พูน กกหางเปเล็บเสบ กกหางเปเล็บเสบ ยืนดีๆ อีหล่า ยืนดีๆ หันหน้ามาแน่ เฮ้เฮ้เฮ้ ไปทางพุ้นวะ เฮ้เฮ้ เปลี่ยนเข้าให้มึงหันครับ นี่ เปลี่ยนเข้าให้แล้วครับ จูงง่ายๆ ครับ สาวท้องแรกเด้อ ไผหางัวหน้าตาแนวนี้ครับ นี่ ด่างกะด่างงามเด้อพี่น้องเด้อ ด่างงามครับ บ่แม่นด่างเบิดโตเด้ บ่แม่นด่างเบิดโต แข้งขาใหญ่ดี สมกับพ่อจงอางไฟครับ วันที่ 17 ตุลาครบ 8 เดือนเต็มครับ ใบหลอดของแท้ครับ ตัวนี้ครับ เอกสารของแท้ครับ ซื้อจากชาวบ้านครับ เอกสารของแท้เด้อ ตัวนี้ จงอางไฟครับ 28,000 นี่หามาโดนแล้ว หน้าตาแนวนี้ แล้วก็คอลางๆ แนวนี้ครับพี่น้องครับ 28,000 สาวท้องแรก สุดยอดอีหลี โอ้ย หนาดีครับ มักเพิ่นหนังหนาแล้วก็สดแล้วก็ท้องครับพี่น้องครับ 28,000 เอ้า สุดยอด สุดยอด สำว่างัวสองโตพี่น้องเอ้ย สำว่างัวสองโต <laughs> 28,000 สะโพกใหญ่แฮง พูน ตาหลังกว้างดี หนาดี แดงดี กกหางใหญ่ เพศดำปื้อๆ พูน พ่วงหาง หางเป็นพัวเลยพี่น้อง หางเป็นพัวเลย พูน เบิ่งครับ สาวท้องแรกบ่ขี้ร้าย เข้าก็เปลี่ยนให้ใหม่แล้ว นี่หน้าตา เบิ่งหน้าตาเพิ่นเลยครับ นี่ 28,000 ท้องสิเข้า 8 เดือนแล้วครับ เอา ตัวแรกผ่านไปครับพี่น้องครับ เล็บงามอยู่เด้อ เล็บงามอยู่ เล็บงามดี ยืนดีๆ ล่ะ ยืนดีๆ ยืนเหยียดๆ ยกคอขึ้น ยกคอขึ้น พูน โอ้ย 28,000 ท้องสิเข้า 8 เดือน ใบหลอดของแท้อีกต่างหาก สุดยอดครับตัวนี้ 28,000 สาวท้องแรก หน้าลายคอลาย นี่จั่งบ่หลงกันกับหมู่ จำได้ดี คันปล่อยใส่หมู่นี่ว่างัวเจ้าของ <laughs> นมกะสี่เต้า โอ้ นมงามครับ นมงาม เล็บงาม คอขาดี หนังหนา มักเพิ่นหนังหนาแล้วก็สีดีแฮงครับตัวนี้ 28,000 ท้องสิเข้า 8 เดือน เอา ผ่านไปครับ เบิ่งตัวที่สองครับ ตัวที่สองนี่เป็นลูก KF31 ครับ นี่ งัวปีปลายครับ สิส้น 2 ปี งัวปีปลายเด้อ แข้วบ่ทันลอนครับ แข้วบ่ทันลอน หน้าตาหึกแฮง นี่ลูก KF31 หน้าหึกแฮง แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเขาซื่อครับ นี่ สำหรับผู้ใดมักงัวมีเขาครับ เอาตัวนี้ไปครับ ลูก KF31 ครับ อีกบ่โดนได้ผสมเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่างัวสิส้น 2 ปีแล้ว นี่ แข้วบ่ทันโลนครับ แข้วบ่ทันโลน เหยียดเข้าหน้าเลย สูง 135 ครับ หนาดีขนาด เทิงหนาเทิงแดง เทิงฮู้เทิงเชื่อง เข้าก็เปลี่ยนให้ใหม่แล้ว ตัวนี้สูง 135 เปิดไว้ครับพี่น้องครับ 23,000 เท่านั้น สาวใกล้ผสม 23,000 ลูก KF31 ลูก KF31 สะโพกใหญ่ๆ ครับ โอ้ย หน้าตาหึก หน้าตาหึกแฮงครับ พุ้น หน้าหึกแฮง พุ้น หน้าเหียนๆ กระบาลเปิดกว้างดี ลูก KF31 แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเขาแต่น้อยครับ มันก็เลยออกมาเป็นทรงนี้ สำหรับผู้ใดมักงัวมีเขาครับ เอา จัดไป 23,000 สาวใกล้ผสม รับประกันความหนา แดงเข้มๆ แดงส่ำๆ เล็บก็งามครับ เล็บงามอยู่ เล็บงามดี เล็บสักดี พู้นเบิ่งครับ เบิ่งกกหางครับ กกหาง พู้น อันนี้เพิ่นอยู่ฮ่มครับ บ่ได้ออกแดด พู้น เพดำปื้อๆ นมกะสี่เต้า ไปออกแดดเนี่ย ออกแดดเนี่ย เออ ออกแดดเนี่ย อยู่ในฮ่มดังบังเงา บังเงา พี่เบิ่งแดงๆ ครับ เบิ่งแดงๆ เบิ่งแดงๆ ใส่กันเลย พู้น ยกชุดเลยก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ไปทั้งสองก็ได้ ซื้อสองได้สามเลยก็ได้ 23,000 ครับ ลูก KF31 โอ้ย ทั้งแดงทั้งหนาครับ สุดยอดอีหลีครับ ทั้งแดงทั้งหนา 23,000 ผู้ใดทันผู้นั้นได้ครับ ตัวนี้ครับ เด็ดแฮงอีหลี เลี้ยงอีกบ่โดนก็ได้ผสมเด้อตัวนี้ครับ แข้วบ่ทันโลนจักเล่ม แข้วคู่แรกบ่ทันโลนครับ เพิ่นยังสิใหญ่ไปกว่านี้หลายอยู่ครับ สูง 135 แล้ว นี่ลูก KF31 บ่ได้เฮ็ดเขามันก็สิเป็นประมาณนี้ หน้าตา หน้าตาฮึกแฮง กระบาลหนาดี กว้างดี เล็บงามดี บือเรื่องงานตาสะ แข้งขาใหญ่ดี โอ้ หนังหนามาถึงสองตัวครับ งัวชุดนี้ งัวชุดนี้หนังหนามาถึงสองตัว มาแต่หม่องเดียวกันครับ คอกเดียวกันพร้อม สุดยอด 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 ไปทาบทามเพิ่นหลายเทื่อแล้ว พี่ โอ้ย สุดยอดครับ อีกบ่โดนได้ผสมครับ ตัวนี้ลูก KF31 23,000 23,000 นี่มีแต่งัวสายเลือดทั้งนั้นเลย อันนี้ก็เสื้อสายบอย <laughs> เสื้อสายบอยเบิ่งพี่น้อง <laughs> อย่าชนกันเด้ อย่าชนกัน <laughs> สุดยอด สุดยอด อ้าว พู้นนะ ตัวนี้กะท้องสิเข้า 8 เดือน มีแต่สินอน เพราะว่าเพิ่นยืนมาโดนแล้ว นี่ขอพิกัดใกล้ๆเด้อครับพี่น้อง งัวท้อง มันบ่อยากยืนโดน มันมีแต่อยากนอน <laughs> เมื่อยรถ เมื่อยรถ ไกลหลายก็เมื่อยรถครับ งัวท้อง พู้นนะ เอามักตัวใดครับพี่น้องครับ ไปนำกันเลยก็ได้เด้อ งัวถืกกันดีอยู่ สำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวตึ๋งปทุมราชกะสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอพิกัดใกล้ๆนี่กันแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม